บ่กินเนาะบ่กินแล้วบ่แห้ง
บ่
นี่ล่ะไก่ทำนี่กับบ่แห้งแล้วแม่ อิ่มแล้วแล้วไข่ทำนี่
อิหยัง
จะขายเซรั่มแล้วเหรอคะ ของยังไม่มาครับ
ขายค่ะของยังไม่มาผลิตอยู่หมดเกลี้ยงเลย
หมดมันหมด มานี่
เอีย
มันเฮาอิหยังวะ
เอียเป็นบ้าบอกว่านี่
มีนิดเดียวคือ อ๋อมีมีเยอะ
อุ้ยนั่นได้สาระอยู่บ่อัน
เอาแบบใกล้ๆไหม
งานผ่านทาง
ก็ย้อนบ่ได้สาระนั่นล่ะคนก็เลยว่า
กะ
นี่ไง
เขาเปิดคลิปเบิ่งกับหัวอยู่
โอ้กูหลงเมียลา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 
เออเสียดอกให้หนูบ่ทันลงอันท้ายสองเคียง
จะแบบ ลองแบบรีวิวแป้งให้ดู เล่นๆ
ผิวหรือยัง
มาเป็นเลยเยอะ
รอเซรั่มได้เลยค่ะ สิ้นเดือน
ทาผิวหรือยัง
ๆนี่จะกินฮอดบาวสิ
ฮะ
ทาผิว
หืม
อืม
ยังไม่ได้ทา
อยู่ไหน
หลานไม่รู้มามาไม่ไกลนี่ มาไหมนะ
อันไหนไปเที่ยวบ้านเนาะกลับไป
จันทร์พาไปแล้ว
อืม
ไม่ไปไม่จงลานเท่าไหร่แล้ว
ไป
เอาหมู
หนาวหนาวค่ะค่ะก่อนหน่อย
เอาหมูไปหั่นเดียว
ก็สิได้กอดกันอยู่มั้ง
บอก ว่าแต่เราเขาว่างที่กอดบ่เขาว่างที่ไปอย่างพี่บ่เหมือน มันบอกกอดพี่พี่ที่กอดมันเองแหละเพราะพี่หนาว
อันนี้เราทาคุชชั่นนะคะ
หนาวปานนั้นมันบอกกอดพี่ให้มันลูบไปบ่แป้ง
หนาวแล้วห่มผ้าปานใดก็บ่อุ่นเด้ เวลานอนนี่ถึงอัน
ทาเยอะไปเปล่าวะ
มันหนาวค่ะกับสายฟัดอีหลีเด้อย้ำหนาวอันจัง
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่
สีมันบ่แม่นหนาวอัน
เราใส่ทั้งแบบทั้งถุงเท้าทั้งอะไร
หนาวทั้งลมหนาวทั้งหมอก เออ
ในทิ้งไฟเนาะ
หนาวทั้งชื้นหนาวทั้งผิงไฟผิงไฟกับบ่เซาหนาว
เยอะไหมเนี่ยแก้มเลยยัง
ไม่ ข้างนี้ยังไม่ทา
ย่าใช้ cushion เหรอ
เออ มันจะแบบไม่ติดขนด้วยนะ
ไหนลองทานี่ดูมันติดคน
นี่ไม่จงไม่ไปขึ้นมา
เนี่ย
เฮ้ยเป็นบุญไม่ช่างมันถ่ายไปไม่ไป
มีขายที่น้องส้มไหมตัวนี้มีค่ะ
ไปกดเอาเลยนะครับ หน้าร้าน
กดเอาเลยนะ แต่ว่าเวลาเราไลฟ์ก็จะแบบได้ส่วนลดนะคะ ไลฟ์ตอนสองทุ่มจะได้ส่วนลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ปัดโถ อีอ้วนมันจริงจังกับพี่ขนาดนี้
แซ่บบ่ โนแฮนแล้วมันติดแขว
ก็จังว่าค่อยแกะ
เอ้ยว่าอีกนะ
ถ้ามันจะเปิดอเมซอนอยู่ คือมาถือเลยแต่อัน ก็จังติเจี๊ยบกับหนกก้อนเลยวะ
ไปซื้อเป็นไชมาแล้ว
เนาะ เป็นตาได้ทุนคืนเร็วอยู่อเมซอนแม่นคนกินทุกมือมือแล้วจากแก้วกับบ่รั่วหลายร้อยแก้วเติบแล้วนะ
ใช่ ใช่
ทุกสาขาได้เบิดได้เบิดนะจ๊ะ
แป้งละเอียดมากตัวนี้เป็น cushion นะคะ
แป้งจะมีให้ไหมเร็วๆนี้
เดี๋ยวแป้งจะมีเร็วๆนี้
คุณค่าพยาง
เซรั่มกับกันแดดรอสิ้นเดือนนะคะ เซรั่มกับกันแดดรอสิ้นเดือน ไหนดูชิมันเป็นยังไง ดูชิ
ยากกินหมดแต่หรอ บอกหลายห่วงเลย
ไม่มันก็มานั่งกินอิ่มเลย
จกเขาใส่ตัง
เนี่ยตรงนี้
เออเอาเนี่ยนี่ปักปัก
พอ เนียนมาก ใช
ตัด่สินเราอยู่จังไหนแล้วเนาะเขาว่าใช้เวลาตัดสินสี่สิบห้านาทีว่าซั่นว่า
ใช้เวลาเลยนะ
ใช้เวลาตัดสินสี่สิบห้านาทีเพราะคดีมีอยู่แล้วเขาตัดสินไปแล้วแต่ว่าเหมือนไปฟังคำ
เอ้า
พิพากษาอะไรเฉยๆเสียนะ
หนูนึกว่ามันหมดคดีความแล้วถึงกลับมาได้ไม่ใช่หรอ
ว่าแล้ว ที่แน่ๆแล้ว
จริงๆเราไม่ต้องทาแป้งทับก็ได้นะ
ฟังจังไหนอย่างรอบอะ ข่าวหันฟังประทัน
แต่ว่านี่หนูแบบถนัดแบบนี้
ก็ตังมันโอนมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ต้องรอฟังข่าวอย่างเดียว
ตังมันนะ
ใช่
อืม
ได้ตังคืนแล้ว
มื้อนี้เมนูหยังน้อพะนะพี่บอลทักมาแล้ว
ก็เป็นสิบวันเลยนะ อาทิตย์หนึ่ง
คุณบอลลูน
กว่า Agoda จะส่งมา
ไม่เลิศแล้วบ่บ่บ่บัก
ยังเหลือไกล
มี คิว ซี
ทักมาแล้วเนี่ย
คอยตรวจสอบความเนียนด้วย คิว ซี คืออะไร
คิว ซี คือตรวจสอบ วันนี้มีไฟเบอร์นะคะ อือฮึ ปักแค่ไฟเบอร์อย่างเดียว แต่งหน้าเสร็จจะไปถ่ายคลิปกัน อยู่ข้างนอก เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ ไปไหนครับ
แอะแอะแอะ
หนูแต่งหน้าให้ดูเฉยๆ ใครมีใครไฟเบอร์หมดหรือยัง ทำไมตุน แปดจุดแปด กันเยอะขนาดนั้น ตุนไปคนละห้าเซตอย่างนี้หรอ
ตุนเยอะจังเลย ผัวเอื้อยเป็นตาแซ่บคัก
ถ้าจะอาจกินขนาดนั้น
แอปสีส้มมีคนขายไหม
มีค่ะ
ไปกดได้เลยเดี๋ยวพิมพ์ไปให้
พี่ตุนไว้ตั้งหกเซต เยอะจริง
หกเซตกินได้หกมื้อ
หกเซตคือเซตหนึ่งมีสามกล่องนะ หกสามเท่าไหร่ ยี่สิบสี่กล่องอะ ยี่สิบสี่กล่องกล่องละห้าซอง เป็นเท่าไหร่วะ กินได้แบบ
จะอันนี้ห้องบอก
แทงเด้อไม่ต้องเปิดแทงโป๊ะนะ
ได้ยินเสียงคุณลาล่าสัน
หูดีดี
โอ้ย บ่สวง
แล้วพ่อพ่อดีเลยจะไปกินยาให้
ดีแล้วดีแล้ว
แล้วก็จะ shading หน้านะคะทุกคน
เป็นยังสิเขาถือคนเดียว
อืม
ของแม่ตุนหกสิบซองกินได้สองเดือน
แม่กินเช้าเย็นเหมือนกุลาล่าเนี่ย
เออ กินเช้าเย็นเหมือนคุณลาล่า
กินเช้าเย็นเหมือนกุลาล่าไปเลยกินแบบเพลอๆด้วยอีกซองหนึ่งนะกินแบบเพลอ
<laughs> วันนี้นี่ ลืมซ้ำว่าเจ้าของกินไปแล้วกินอีกเป็นสามซองสี่ซองไปเลยเลยสามซองสี่ซองไปเลยๆกินไปเรื่อยๆ
ๆกินแทนนะกินเป็นน้ำหวานไหมกินเพลอๆไหม
ไฟเบอร์ช่วย ไฟเบอร์ช่วยอะไรคะเขาถาม
ไฟเบอร์ช่วยในเรื่องขับถ่ายนะคะ
มันนี่
ขับถ่ายนะ ใครถ่ายยากมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ
ถ่ายดัก ดักจับไขมัน
ดักจับไขมัน แล้วก็เพิ่มกากใยผลไม้ให้กับร่างกาย ช่วยเรื่องการขับถ่ายเป็นหลักเลย
เนี่ยไปเบิ่งของมีจี <laughs> เนี่ยแบบจำมาขึ้นไปเบิ่งไง
สบายเลยดิ
ดู
อ้วนเขากล่าวไปตรงนี่คือ
ดูเนี่ย
ยังส่งแต่
กดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนชงใส่แก้ว แก้วเยติสามซองแซ่บคักกินเพลิน สองสามซองแบบกินน้ำคือจังกิน
จะชมกันเหรอ
แก้วยังก็จะอ้า
แก้วเยติแปลว่าหยัง
แก้วเยติไปแบบนั้นแหละพี่ที่ถามเลยแก้วเยติไปยัง
พี่เมษาพี่ดาดาพี่มา
แก้วเยติ
แก้วใหญ่ๆแก้วเก็บความเย็นนี่บอ
เปียงมันต้องเยติ
<laughs> เย่เย่
เยอีเยเยอีเยบ่ได้บ่เปียงต้องเยติมันเยอีเยบ่ได้บ่แก้วเย็นแก้วเย็นติบ่แม่นบ่
เออซีแมนซีแมน
แก้วเย็นติ
เออทรงใส่ใส่แก้วเก็บความเย็นสามซองแล้วก็ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งหลอด
กระโปรงน่ารักว่ะ
น้ำแข็งหลอดน้อยเสีย
อจอเอะเจ
โอ้ยกินเพิ่นคักนั่นแหละแต่มันสิขี้โพดเด้
มืออื่นต้องพาพี่ไปฟังลำแน่เนี่ย
อยู่ไส
น้องเบียร์เด็
โอ้